มันมาแล้ว แล้วป้าผมห้องน้อง
ผู้สาวหาปลารู้สึกว่าอากาศสิหนาวขอแน่บักสองสาวมาป้อนให้คอยน้ำแน่จ้าเกีย โอ้ยหลุดมือไปละแจ้ง
หมาจะนอกเหนือ
อย่าพะบ่นอกเหนือหรอก
อย่านอกเหนือ
โอ้ยไต่มือไปอีกละแจ้ง
พี่หมีว่าอย่านอกเหนือ
มันเป่าให้อย่างแจ้งมันเป่าบ่เอา เอ้ยลงมาลงมา
ไม่ตื่นดอกลูก
อู้
โอ้
ปลาขาวสอยงามมีแต่ตัวงามๆ น่ะน้องว่าก็ได้เรื่อยๆ
เอาปะ มันไปใส่สั่ง
โอ้ยพวกทั้งพวกเพิ่นก็ได้อีกแล้วพวก ปลาสะอ่อนเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเราลงมาที่เดียวเดี๋ยวพุ่นน่ะเราขึ้นมาไว้แล้วปลานะ
เปลี่ยนยากเด้อ
โอ้ยปลาลดหลุดปลาลดหลุดหลุดหลุดอีหลี
โยกไม่แจ้งโอ้ยยกไม่แจ้ง
เรียนนอกเรื่องเลยพอสิ
พอไปละ พอไปละ
อันนี้
มามึนแต่ป่าเนี่ยลงมาเข่าคนไรเยอะ ออกไปแล้ว
มาอย่าไปไล่มัน
จ้าค่ะ บ่ดอก บ่ได้เฮ็ดอย่างมันดอก ขอไหลหยอกมันหน่อยนึง ปลามันเป็นลมนะยาย มันหลบหลายมันเป็นลม
กวนน้ำซึ่งบ่ร้องยำปอกยำปลดเบิ่ง
ปลาลด
ฟังเลยเถอะ
เอานี่ละ
มืออื่นก็ได้รวดอ่ะ
มื้ออื่นเขามาเอารถ
วันนี้พากินสอยนะ
นี่กินปลาขาวสอยก่อนโอ้
เกาะกวก
อย่าดึง
เกาะ
เกาะ
เอาตีนเหียงขึ้นสักกันเนี่ย
ขึ้นแล้ว
ปลายังมาตาเหลียกโลกโลอยู่นี่
โอ้โห โอ้น้องแจ้ง น้องแจ้งมาน้องแจ้งมาน โอ้ยปลาเต้นออกเลย
โอ้มันเป็นปลาคอใหญ่
พ่อแม่ปลาพ่อใหญ่จ้ะ รัวๆ
โอ้ตายแล้วเหีย เออกำน้ำ
บางเดียวเมื่อปลาก็เต้นจ้ะเชียว
เอาเยอะจะไงจะต้องเอากันเลยหรือ
ยัง ดังสันวางไว้พุ่นสะดุ้งวางอันพุ่น เศร้าเมอยก่อน
กดน้ำกินไปเจเลย
อุ่นเสียมุมต้นกระมังซ้ำ
เออ ปลา
มาทางนี้บ่ท่อนคือทางนั้นเนาะทางนั้นแตกปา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 ก นางว่าหมานอยู่แม่นบ่
จับแบบนี้
ยกให้เบิ่งหน่อยแปง
เอ้าพูดเข่งอันนั้นนะ
ติ
แม่นอันนี้ของเพิ่งก็ได้ใส่บาทนี่น่ะ
โอ้นี่ของโอ้ต่างหาก
มันก็ท่องของอยู่ดอก
โอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยวเขาเรียกนะมั้งจะกลับ เมื่อไรก็ได้กลับแล้ว เงียบกริบเลย
เงียบฝั่งนี้เงียบ
มาเด้อล่ะเอ้ยได้ ปลาตัวนี้นะ
ข่อยละว่ามันกลางสะดุ้งสิมันลงแต่โดนแต่ดีแต่ว่าลืมข่าว
เสียงใหญ่ด้วย เสียงใหญ่นะ
เออ สร้างอีหยังอยู่ก็ล่ะ
ซักผ้า
เอ้าอยู่บ้านบ่ได้ซักหรือ
นางว่า
เอาแหเขาเอาขึ้นแล้ว
ตอนนี้เนาะ
บ่รู้จักกิตติศัพท์ข่อยติ
จับปลามือเปล่า
จับปลามือเปล่า เขาไม่ต้องใช้อะไรเลย อ้วนแท้
อ้วนเพราะว่าบอกหอยเอาป่ะเนาะ
อ้วนกว่า ไม่ได้เอาแค่ตรงนี้กันอยากได้
เคยสูง
ส่งๆเนี่ยยายหมี
โตงามเขาได้บ่นางปลา
อู้อู้ เอาให้ได้วะ
เพื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาคอตัวใหญ่ๆมาเขาได้บ่สนดอก
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ ได้ได้ตาได้ น่าน แจ้งได้แล้วแจ้ง
เก่งแล้วคน
โอ้สองตัวแล้วเว้ย เลี้ยงเท่าว่า
เก่ง
อย่าเนียน
ฮือ
น้องขอคารวะ
<laughs> มีบังอาจมิได้
หอยทุกวันหลาย
ว่านก็สิได้ว่านบาทเดียวน่ะ
นอกนั้นสร้างแหนบ่พ่อ
นอกนั้นสางแหไว้แล้วคำมับพอดี เบิ่งอาการแล้ว
เพิ่นเตรียมพร้อมบ่โจก็ได้เตรียมพร้อมได้เนาะได้หน่อย เพิ่นเชื่อ
เดี๋ยวมามันเสียเวลา ย้อนเนาะค่ะ
มึงจับมาทั้งเพื่อจับมาทั้งมึงเพื่ออีหมีย่างเพื่อไปขาสะดุ้งเพื่อมันอยู่นี่ละ
เอาเวียด จะรักของ
ภาษาสั้นดอกดีๆเฮีย สั้นดอกมันเข้าของอยู่เสียง มันของอยู่
มันอยู่หม้องใด
เหียของกลางอยู่
พูดละ พี่หมีเอาข้องไปพูดเลย
มีแม่ก็เลยบ่ปลดเหียอีเสียงอ่ะ
โอ้ยพี่หมีของอย่างเนาะปะเนี่ย เออเอา
เออน่ะลาก
คือบ่เนาะบัดเนี่ย ไปมีดึงไป
เออดึงไปเออมากางไม้นี่แล้ววะ เออเข้าไปเลย
ก็เพิ่งเอาไปเยอะ
เอาเรียบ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 เร็วๆวางเร็วๆเสียง
วางลงเสียง แม่
เอาจากว่าพริกอย่างกระโดดกระเดียมันอยู่นอกป่า
มันบ่ขึ้นไปพุ่นดอกเอา
ป่าอยู่นอกป่าอยู่นอก
ที่ป้าไปเรียบเปียงมันสิออก
ฟังป่า
ป่าเราฟังติแม่ ป่าอยู่นอกฟังเบิ่งดูเพิ่นยกสะดุ้งแป๊บเดียว
ๆเอาแม่ ดึงไปซะเราฟังหน่อยแจ้ง โอ้ยอยู่พุ่นน่ะ
อยู่โพดมันสิไปไส
มันจะห้อย
หอยแล้วเหยียบมันไว้หั่นน่ะ ไล่คำหามันอยู่น่ะ
มันจะได้แห่
แต่ของแห่บ่พื้ไหล แห่ของ
ยังไม่ได้หาหลายตาซ้ำนี่
บ่ได้หาแต่ที่มันปืนไปทั้งพุ่นเนี่ยไม่เห็นไง ไล่รถ
แต่
เจ้าก็ได้กับคำมาด้วย
อยู่หันแล้ว
ดูลิไม้ไผ่ออกเลยปลา
ปลายังไงเนี่ย
ปลาลาด
ปลาลาดปลาลาด
โอ้โห
ประหลาดประหลาด
อยู่ในกระบอกไม้ไผ่อะ
สามารถสิบ่เห็นแล้วนี่
เอามาลิ้นก็มาไก่แห
มันบ่สูนเนาะเอาร้อยล้อไล่เบิ่งน่ะ
โอ้สิบุญจังได๋เนาะ ป่าเนาะ
เพิ่นขึ้นบ้านแล้ว
เงียบๆจากน้อย ประมาณอย่างนี้ เขาวังนั้นนะ มันสองสามเที่ยวแล้วนะ ป่าเนี่ยจะใต้เนี่ย จะสูงๆป่ะ จะใต้งาสามสาเนี่ย ปลาขาวอย่างหรือปลาอย่างนะ
เบิ่งป่าค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นยกสะดุ้ง
เลยนั่นน่ะ
สะอ่อนเนาะตา ปลาขาวสอยไหมเพิ่นน่ะ เอ้ยสะอ่อนไร โตงามๆ
นี่ก็บ่ได้กิน
เดี๋ยวเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกเจ้าหนึ่ง มีแต่งามๆจ้ะ ปลาขาว
ได้ยกต้าหลายอ่ะ
ได้ดีดี
ยกต้า
จ้า
ยกต้า
ได้ดีได้ดี ฮะโอ้นี่เพิ่นได้อยู่ได้
อยู่หลังเนี่ยสะดุ้ง
โอ้สะดุ้งเพิ่นมันน้อย สะดุ้งน้อย
น้อยเอาเปลี่ยนให้เพิ่นยก